สวัสดี
เอา
สวัสดีจ้า
สบายดี
สวัสดีของเช้าวันใหม่นะจ๊ะ
สบายดีสวัสดีครับวันนี้ใช้เสื้อลายมาเลยครับกากซาก
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อซาวนา
อืม ซื้อเซานาเฮาสิไป
อืมวันนี้ใส่เสื้อซาวนา
เก็บหน้า
เนาะวันนี้เราจะไปเฮ็ดนาทุกคน อืม เฮ็ดนาของไอ้แขกเพื่อน
เออเขาเกี่ยวเข้าครับ
ก็เจ้าเกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวเข้าเขาบอกให้ไปเอาเข้า
บอก
อืม
ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว
เอาก็บ่ได้เอาใส่ บ่ได้ใส่กระสอบหรอกครับใส่กระบะรถมาเลย
เออเอ้า
เออเราค่อยมาตะแล้วก็มากอกอีกเทือนึง
เอ อบอก อ่ะเดี๋ยวทาเบิ่งทุกคน น่าจะบอกคืออยู่ทางลาวเนาะเออ
ไปเบิ่ง
อ่ะน่าจะพาทุกคนไปเบิ่งกันเป็นยังไง
โอ้ย
ทางไทยเป็นจะเกี่ยวข้าวจังไดเนาะนี่นะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วทุกคน
โอ้ยเป็นหวัดอากาศ อากาศกันหนาวครับ
อากาศหนาวแห้งเมื่อเช้านี่นะ
เออเย็น
เออเย็นเลย ตอนนี้ก็คือ
เป็นหวัดเลยอ่ะ
<laughs> สูบขี้มุก
เออ
<laughs> ไปซะไปเบิ่งกันนาลาอยู่ใส่น้อยนะ บ่เคยเห็นจ้าเถื่อ โอ้ ลมหนาวมาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือมาฮอดแล้ว น่าจะเป็นหมองนี้นะ <laughs> ทุ่งนาไอ้แขกเพิ่น อืม เพราะว่าที่มา เบิ่งรถเกี่ยวข้าวทุกคน ก็เจ้าทางพี่ก็เจ้าใส่อันนั้นเนาะ ก็เจ้าใส่รถเกี่ยวข้าวทุกคน อืม แต่ว่าบ่เห็นรถเกี่ยวข้าว นัดก็เจ้าว่าสิบโมงเนาะแต่ว่าก็เจ้าเกี่ยวแล้วล่ะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ดอกตัวที่ยังมันเกี่ยว ก็น่าจะเอาอันอัน เอาแนวเกี่ยวมาเกี่ยวเอาทุกคน ก็ยังมีแบบก็เจ้าเกี่ยวบ่หมดเนาะ ก็ยังมีเศษของมันอยู่เศษข้าวอยู่ อยู่ทางพุ่นก็เจ้าก็เกี่ยวเอา รถเกี่ยวแบบเกี่ยวบ่ถึงอะทุกคนอืม มองนี้นะมั้ง บ่รู้คือกันเนาะ เพราะเราก็ไม่เคยมา พุ่นน่ะ คันเป็นหม้องนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่ทุกคน ถือว่ากว้างอยู่เด้ล่ะ ทุ่งนาเราก็ได้ อืม ก็สิได้จากเปล่าเนาะ อึ๊บอยู่บ้านเฮาสิ เกี่ยวแล้วทุกคน กะหน้าหน้าอยู่บ้านก็บ่หลายเนาะก็อยู่หลังเรือนฮะ กะ ปีนี้อะบ่ได้เข้าทุกคน ปีนี้นะ ด้วยความที่ว่าน้ำท่วมสามเทื่อพู้นแหละอือ จักท่าเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน พุ่นบ่ รถเกี่ยวข้าวอยู่ทางพุ่นบ่จักพุ่นล่ะ รถเกี่ยวข้าวอยู่พู้น คือยินเสียงรถเกี่ยวข้าวเนาะ อ้าวตอนนี้ก็คือรถเกี่ยวก็มาแล้วทุกคนพุ่นน่ะ ป๊าด รถเกี่ยวมาแล้วรถเกี่ยวข้าว น่ะ อึ๊บ โอ้ ว่าคักเนาะ โอ้ อ่ะตอนนี้จริงๆในเกี่ยวข้าวนู่นเนาะก็คือแบบหาก็เกี่ยวหาหอบหาหอบเลยอืม นี่อันนี้จะเป็นข้าวทุกคนข้าวที่ รถเกี่ยวเกี่ยวแล้วยังพันมดเถื่อเนาะนี่ มันก่อยจะเมื่อนะทุกคนมันก่อยมาล้มเนาะ ข้าวมันสุก ข้าวมันสุกไวอ่ะ เดี๋ยวความที่ว่าแดดมันแห้งอยู่ไทยอ่ะ มันก็เลยสุกไวแน่มันก็เลยก่อย โอ้ อืม ป้าเห็นปากคือหูจักเดียวเนี่ย <laughs> หูจักกันเนี่ยมะเออหูจักกันเนี่ย วันนี้วันนี้หูจักกัน
ตามเจ้าของมา
ต่อหูจักกันมะเออหูจักเดี๋ยวอีกนะเออวันนี้
บ่ โอ้หมาอยู่นี่เนี่ย
เออหูจักเดี๋ยวอีก
โอ้
ตาก็เห็นหน้ากันครั้งแรกกัน <laughs> แหลนมาเลย ปาด ทุกคน มาเบิ่งกันเจ้าเกี่ยวข้าวจ้า คนนั้นรถเกี่ยวก็ได้ เห็นก็เจ้าว่าว่าปีนี้ขี้เฟืองหลายวะ <laughs> ยักถ้าเบิ่งเราสิได้ข้าวทำเลย แต่ว่าขี้เฟืองหลายวะ เนาะ โอ้ มีกลไกอันพ่นขี้เฟืองออกทางกลเนี่ยรถกันเลยคักอีนี้ คนนะทุกคนทุ่งนาก็คือกวางแห้งทุกคน ทุ่งนาเนี่ยกวางแห้งให้นี่นะให้นี่นะสามารถแบ่งออกเป็น แปดไหลได้เลย <laughs> ออกเป็นแปด แปดตาราง <laughs> ก็จะห้องห้องห้องเอียงเนาะ อาจจะห้องอย่างไรกับพูทุกคนแต่ว่าสามารถแบ่งแบ่งได้เลยดิ แบ่งได้ แบ่งพุนแบ่งพีเนาะ เออหน้ามันกว้างดี หน้าเราหน้าเรากับบ่แม่นว่าจะอยู่จะซ้ำนี้ทุกคนจะอยู่ฝั่งพุนของนู่น อยู่ฝั่งพูนน่ะยังมีอีเด้อนี่ ถือว่ากว้างเติมเนาะหน้ากับเจ้าไหล ไป ก็คือล้มมาเลยทุกคน ยามนี้เป็นยามลมเนาะลมพัดมาเดี๋ยวก็ล้มมาละแล้วก็สุกไวพร้อมทุกคนเพราะว่ามันแดดทุกคนอยู่ที่ไทยเนาะ อืม ไปเขาก่อน คันว่าอยู่อยู่เพื่อนเฮากะ มันก็จะล้มเป็นยุ่มเป็นยุ่มเนี่ยทุกคน แต่ขยอนว่าเกี่ยวเกี่ยวก่อนแล้ว อืมแต่เกี่ยวยามนี้ก็อันนั้น เกี่ยวยามนี้ก็ ยังล้มคือกันแหละป้านี่ นะ ยังมีอยู่ นี่ยังมีอยู่เข้าเนี่ย เสียดายบ่มีเกี่ยวเนาะ พอได้เกี่ยวได้หยังทุกคน คนนะ มองนี้ก็คือยังบ่ทันเกี่ยวเถื่อเด้อนี่นะ เกี่ยวยังบ่ทันแล้ว โอ้ล้มจนเมิดเลย <laughs> ถ้าแนมไปนึกว่าบ่มีเข่าทุกคนให้นี่ที่แท้มีสิน แต่ว่ามันลีมันล้มหมด เกี่ยวเข้าไปกับนกนกแอ่นคนบินขึ้นเนาะ มันน่าจะกินข้าวอะแหละ ขี้มูลเต็มเลย โอ้ รถมาหับรถเกี่ยว รถคันนี้มาหับรถเกี่ยวเด้อเนี่ยนะรถคูโบต้าส่วนทางหลังก็จะเป็นรถเกี่ยวก็คือแบบ เต็มแล้วแหละ เกี่ยวเต็มแล้วทุกคน เอ้าไม่แล้ว <laughs> ว้าว โอ้แก้วมันคือแหลมนะ อืม เอ้า มีคนทางหลังนำ ป้า เรามาเกาะอยู่ทางหลังเลยเนาะ สะดวกสบายจริงๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้คุณครูคุณครู อืม อ่า ไปมานี้ ได้เข่าประมาณนี้ทุกคน ก็เอาเข่าไปท่อใส่หลังรถของไอ้แขกเนาะ เพราะว่าเกี่ยวเต็มแล้วเต็มรถเราแล้ว พระเจ้าก็จะท่อใส่ หลังรถเราเห็นไหม นี่จะมีท่ออยู่ตรงนี้ ไปไปเบิ่งก็จะเฮ็ดจังไหน โห ทำยังไงทำยังไง เอ๊ะ แล้วก็จะการโล่ลงอยู่ตรงนี้ อ่ะทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยทุกคน จะกินได้ไหม โอ้
หมุนตัวนี้ บอลหมุนมาเลย บอลหมุนมาเพื่อนบอลหมุนหัวนี่
หมุนหัว <laughs> เออ
หมุนหัวมาหมุนหัวนี่
หมุนท่อ
หมุนหัวมาเลย พอ
นี่ ส่งสัญญาณแล้วเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวทาข้าวลงมา โอ้ ว้าวทางแรกตกใจ วู้ เต็มรางรถแล้วแบบนี้ น่ะ เอาทุกคนเดี๋ยวรอท่าเข้าเนาะเต็มรางรถพุ่นแหละ อ๋อ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวซาเขาก่อนไปดู
อืม ซักเข้าก่อน
ไหวอยู่
อืม
ว่าถอยหลังมาจะน้อยอะไร ถอยหลังจะน้อยได้มั้ง
ทุกคนประมาณนี้ทุกคนเนาะข้าวที่ได้ก็จะ หลายอยู่ได้นะ ฮอดอยู่เนาะสิบสิบปลายเป่าเนาะอืมนี่ อ่ะขับซาซาเด้อบัดนี้นะ <laughs> ขับเอาแยงมาใส่นี่น่าจะปลอดภัยอยู่นะคิดว่าเอาแยงมาลอง อืมบนน่ะกองเป็นภูเขาเลยทุกคนขอบใจหลายๆเด้อไอเด้อ
ครับถามจอบกับตอนแรกยังเข้ามา
เลย ไป
ครับ
อึ๊บ
ตอนนี้เอามือใช่ปะ
ไปทุกคน
ได้จะเข้ามาหา
อุ้ย อุ้ยขี้ฝุ่นขี้มูลเต็มเลย อึ๊บ
ไปถามไปจองบ่อันเดียว
ไป ประมาณนี้ทุกคนปฏิบัติการขนเข่าทุกคนในสุดก็สำเร็จแล้วก็เอาประมาณนี้เนาะด้วยความที่ว่า อ่า ขี้ฝุ่น เปิดแอร์กันแป๊บนึง ด้วยความที่ว่าหน้าเพิ่นอายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดทุกคน ก็จะเป็นแบบให้ อ่า คนรู้จักหรือว่าพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเนาะอืม ก็พี่น้องก็จะแบ่งให้ทุกคนก็เอาประมาณนี้ก็พอแล้วอายเพิ่นว่า ถือว่าได้หลายได้เพิ่นว่า ได้หลายอยู่ได้ว่าปีนี้นะแต่เสียดายทุกคนหญ้า <laughs> หญ้าหลาย อ่ะไปบัดนี้ ค่อยๆขับมาเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิได้หรือบ่เนาะ อืมอย่าเข้าบ่ปิวไปจัก หรือว่าปิวดี
อยากแปะบ่ข้างหลัง
ไป มันก็จะเป็นนิดนึงเลยนะ
เออ
เอาค่อยๆขับเด้อบัดนี้นะ <laughs> กองเป็นภูเขา อืม
อ๋อได้ป่ะ โอ้
อ๋อข้างวัด
แล้วอ้อมไปฮอดสามแยกก็เลี้ยวขวาเลย โอเคโอเค
อืมเลยเลย ไป ว้าว เฮ้ยอยู่ผม
เดี๋ยวก่อน เอาเปิด ระวังมันโดนไอ้นี่นะไอ้นี่มันจะโดน ไอ้นี่ขาดเอาเปลี่ยนกัน โอ้ โอ้ยมือชิ้นห้าถุง
ปรับประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้ก็คือห้ามกระตาข้าวแล้วเรียบร้อยทุกคน กระตาหลังบ้านปลาปิก กินมักส้มน้ำ ป่ะเดี๋ยวไปนั่งกินกัน อยู่หน้าร้านปลาปิกกันทุกคน ไป ทุกคนเดี๋ยวมากินมักกล้วยกันจ้า อันนี้สามสิบบาท สามสิบบาท
กินน้ำแน่
อืมอืม <laughs> กินน้ำแน่วะคุณยายคุณแม่
กินน้ำแน่โอ้ยเม็ดใหญ่แท้
<laughs> อันนี้มักส้ม
เม็ดใหญ่แท้
มักส้ม ยี่สิบบาท มันได้ปลาปิ๊กกินนะ
เอาเลยเอาเลยบ้านกินละ
อืม นี่ คุณแม่
ถ้าก็เยอะเนาะ
เยอะนำ <laughs> เยอะไปว่ายากนะ อืมปีนี้เราได้เข้าหล่าได้ปีนี้นะอืม
อืม
กุ้มจะทอดสองปีมาแบบ
ดีดีใจมาแล้ว
ปีเดียวปีเดียว
<laughs> อ๋อปีเดียว อืมได้อยู่หรอกประมาณสาวไปเปล่า
อืมแต่เก่าเอกตานี่ร้อยกว่าเดี๋ยวนี้มังไหวอ่ะ
อื ม
อืม
เอาพอกินเนาะ
หน้ากว้างนะไร
หน้ากวางเนาะ กวางแห้งตัวนั้นค่ะกวางกวางแนวจนสุดสายตาเลย
มันอัน เลี้ยวเลี้ยวแต่จะ
ขึ้นมา
คัน
ขาย
อะไร
คันได้ดำมาเนี่ยแบบโอ้เป็นตาเอาตาเมื่อยน้ำเนาะ
ดำดำดำบ่ได้นะ
อืม
ดำบ่ได้มันหน้าน้ำท่วม
แบบแนมไปกับบ่ฮอดใส่เลย
หน้าเข้าหลายอยู่ได้นะ
แนมไปกับบ่ฮอดใส่เลย
หน้าน้ำท่วมดำดำบ่ได้นาง
อันนี้
อืม
หน้าน้ำท่วมเนาะยะ
อืม
น้ำท่วมเนาะมัน
มันพิษมันมันอันนั้น
อยู่ต่ำอ่ะ
แต่ก้าวมันเป็นคำหน้าเดี๋ยวนี้เขาเอฟเขาเอฟทัวอ๋อทัวเดียวมัดนั้น
อืมอยู่ลุกเนาะมึง
นอนน้ำท่วม
เมื่อ
มันยังน้อยนะถ้าเราเมื่อเหมือนปีนกระลาย
อืม ปีงลายอี
หลาย
อย่าหมดดัน
จริงจริง
เยป่านแล้วมาดับ
<laughs> บอยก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 เลย
สวัสดีครับคุณหมอ
ไอ้เยป่านแล้วมาดับ
ยังไม่ตีข้าวเลย
เป็นคนที่ย่านปีงนะ ใครเห็นปีงเนี่ยคือแบบอะไรแบบแผกกากาแบบมันแบบนี่นี่นี่แหละแขนมันเส้นนะ
ว้ายเข้าบ่เอาเด้
มันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะไม่ได้แบบ
บ่เอาบ่เอาบ่เอาเข้าบ่
แผกกากาอะมันจะแบบเส้นกับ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 เขาเลย
เออ
ยานยานเด้ปีงเนี่ยบ่เอา
เห็นกระเจียวออกข่าวเลยแบบจะปีงมาเข้าท้องคนนะได้แห้งแล้ว
ปีเซนด้วย
ปีงเสียดดิอ่ะ
น้องเฮานะที่มันตายนะ
อืม อันตรายด้วยแต่ยาง
น้องน้องสาว
สักพื้นทุกคน
ยายพ่องสีนั่นฉันได้ปีงจับแล้ว
สักพื้นเรื่องปีง
แลนอัน
เรื่องดำนา
กับ มัดการนั่นถูชะคานจุมุนมัด
อืมมีแต่วิธีนั่นแหละ ว้าแวบมาทุกคนยามมื้อแลงตอนนี้ก็คือเฮาก็มาเลาะตลาดนัดคลองถมทุกคนที่อำเภอบ้านม่วงนี่แหละจ้า ก็มาเลาะคนเดียวนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเบิ่งกันว่าเฮาจะได้อีหยังกินแน่ทุกคนหรือว่าสิได้แนวกินลิ้นมาเนาะ ก็มีงบอยู่ห้าร้อย <laughs> ห้าร้อยบาทก็น่าจะบ่หมดแล้วทุกคน เออเดี๋ยวซื้ออ่ะผักหอมให้คุณยายนำเนาะให้คุณแม่นำ แต่ก็เลาะๆเบิ่งก่อนทุกคน เดี๋ยวจะมาโซนนี้เลยโซนแรก เออ ด้วยความที่ว่าเลาะคนเดียวแน่ เดี๋ยวจะมาเลาะโซนนี้ก่อน เออ โอ้สายไหม เราจะได้อะไรกินดี เออ หรือว่าไก่เนาะ นี่จะเป็นไก่ทุกคน คนน่ะ โอ้ อึบอึบอึบมาทางนี้ดีกว่า อ๋อ อืม คะน้า โรตี เออจะสิได้อย่างดีทุกคน จะเอาแบบ ของกินซุกปะเนาะสำเร็จรูปเลยแบบนี้เลยของกินซุกแบบนี้เลย นี่ อืมน่ากินมากเลย อันนี้จะเป็นปลาส้มทุกคน
โอ้ย
<laughs> โอ้ผู้สาวน้อย อ๋อหรือว่าจะเป็นข้าวกล่องนี้นะจ๊ะ กะบ่แพงทุกคนให้อยู่น่ากินเนาะแต่บ่แพง ข้าวกล่องก็สามสิบบาททุกคน ไปย่างมันก่อน <laughs> อ่ะเอาตัวนี้ก่อนแหละ <laughs> ผักกาดซอมทุกคนจะเป็นผักกาดดอกจ้ามาละจ้าบาทจ้า
สิบบาท
สิบบาทบ่ มาละสิบบาททุกคนนี่อันนี้ก็เหมือนกันบ่ อันนี้ก็สิบบาทป่ะจ๊ะอ๋อ
ยี่สิบค่ะ
อ๋อมัดละสิบบาททุกคนอ่ะเอาสองมัดจ้า
ค่ะ
นี่ โอ้ข้าวหอมน้ำจ้า
สิบค่ะเพื่อนละมา
จากบาทจ้า ทั้งหมด
คะ
สามสิบบาทจ้า อ๋อ ปึ๊บ อาจ้า อันนี้แมงอย่างน้อยนี่น่ะ
ไม่แข้งค่ะ
แมงแคง
จ้า
อ๋อบ่ แมงแคงที่เอาเจ้าเอาไปตำค่ะบ่จ้ะตำแจ่วบ่จ้ะ
จ้า
โอ้ แมงแคงทุกคน
แจ้งจ้า
เอาซะบ่เนาะ
สิบบาทสิบบาทพ่อ
เอาซะบ่เนาะเอาเอาสองจ้ะเอาสองถุงจ้ะ
จ้า
ถุงละยี่สิบบาททุกคน
จ้า
เห็นคุณแม่เรา มักต่ำทุกคนเนาะต่ำเจียวแมงแคงแต่ว่า
ไว้เด้อค่ะเด้อ
อ๋อ อ่ะใบนี้เลยจ้ะใบสุดท้าย <laughs> ใบสุดท้ายเลยจ้ะ
ที่โทษ กินจ้า
เออ ไป แมงแคงทุกคน
โทรหา
อันนี้ถุงห้าสิบบาท ป้าทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่ง ตรงนี้กันทุกคน <laughs> ได้แล้วจ้า <laughs> อ๋ออันจะเป็นมันทุกคน มันถ้าคุณก็จะฮ้องมันด่างมันนะ สมมติก็จะฮ้องมันด่างโลละยี่สิบบาท อ๋อ เอาก็ได้ซื้อเมื่อก่อนทุกคน บางทีได้เมื่อบานเนาะก็ต้องซื้อเมื่อจ้าเนี่ยมันด่างทุกคน โอ้ ไปเรือก่อน โอ้ เจ้าของงามๆเนาะ ยี่สิบบาทเนาะ
หกโลร้อย
สำนีละจ้ะทุกคนด้วยจ้า
เอาสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทเหรอโอโอเคใส่ถุงเลย สามสิบบาท
มะนาวด้วยไหม มะนาวยี่สิบบาท
มะนาว อ๋อได้แล้วจ้ะ ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วแปลว่าใส่ถุง
นึกว่านึกว่าได้เลย
ได้แล้วแปลว่าใส่ถุงนะ จ้าจ้าอ่ะทุกคนมันดังแล้วก็ผักนะจ๊ะ ประมาณนี้จ้า เป็นมันทุกคนโลหนึ่งยี่สิบบาทหกโลร้อยจ้ะก็จะเขามีรถนะเขาก็จะซื้อหลายอยู่ทุกคนแต่ทุกคนที่ว่าเขาก็นั่งเรือไปนะ เออนั่งเรือเมือจ้า วันนี้ก็น่ากิน ถุงละจักบาทจ้า ตัวนี้จ้ะ
ถุงเล็กยี่สิบถุงใหญ่ห้าสิบ
อ๋อ เอายี่สิบจ้า
ยี่สิบบาท
จ้าอ่า จุดนี้เลยจ้า
น้ำเย็นยี่สิบนะจ๊ะอะไรไหม
ขนมก๊อบแก๊บทุกคน นี่เลยจ้า
จ้า
ไป ประมาณนี้โดน อืม ไปยังเลาะไปก่อน จะเป็นเนื้อ เนื้ออันนี้หอยแครง หอยแครง อู้หมาล่า
ครับ
อู้หมาล่าก็มี
เลือกได้นะครับ
ไปกินหมาล่าก่อน ไม้ละ
สิบบาทครับผม
สิบบาทโอเค
ทุกอย่างสิบบาทเลยครับ
โอเคหมาล่า อืม อืม อ่ะ จึ๊บน้ำนำ
ได้เลยนะครับ
ประมาณนี้จ้ะ
แล้วเป็นซอสอะไรครับบาร์บีคิวมาล่า
พอดีห้าสิบบาททุกคน เอามาล่าจ้ะ มาล่าเดี๋ยวซื้อมาล่ากันทุกคนไม้ละสิบบาทเนาะก็พอกินทุกคนราคากันนะ
ครับผมหมูครับ
เออสิบบาทขึ้นไป อ่ะจะจ่ายเงินก่อนทุกคน
สุกแล้วครับ
อืมหมึกหมึกทุกคน ถุงละร้อยถุงละสองร้อยเนาะที่ก็ยี่สิบบาททุกคนนะ อืม ราคา หลักยี่สิบ หมูอันนี้จะเป็นยำเหรออ๋อโมเมนต์โมเมนต์อันนี้จะเป็นหมูกระทะทุกคน น่าจะเป็นหมูกระทะนะ ไป เดินเลาะก่อนทุกคนคุณนะตะเวนเยียงตาละต้องเปิดเพลงอาจารย์ภูศรีวิไลนะ <laughs> ตะเวนแยงตา เวลาห้าหกโมงแรง ไป วันนี้จะเป็นหมากไม้ทุกคนผลไม้ต่างๆ แล้วก็จะเป็นเมี่ยงปลาทุกคนนี่ เมี่ยงปลานิ่นเนาะ ไปใส่กรอกก็มี เอาทุกคนเอาประมาณนี้เนาะเอาบหลายทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็ขอย่างเราซื้อไปก่อน ย่างเราซื้อไปเรื่อยๆทุกคน คิดว่าตัวเองถือบ่ไหวแล้วก็บ่ซื้อนะจ๊ะ <laughs> ประมาณนี้แหละจ้ะ โอ้ มีกระเป๋าอีกกระเป๋าดำมาให้ยังอ่ะกระเป๋าดำมันคือยัง
เจมบอนเจมบอน เป๋าเจมบอนนึกว่าเป๋าเจมบอน
อ๋อ
ไปเบิ่งดู
ถือไปใส่เนาะ <laughs> ไปใส่ ไป ยุบมาแต่ตลาดแล้วก็ไป ที่เก่าที่เดิมนี่ ยามมือแรงทุกคน คึกคืนมากเลย
ไปนะสปอนเซอร์
อ๋อเป็นร้านสปอนเซอร์นี่เอง
สปอนเซอร์
อ๋อ ไป let's go อุ้ยหนาวเนาะ รู้สึกว่าหนาว
เขาบอกเลยอากาศ ว่าจนเป็นที่มูที่มูไหลอยู่
อืม
ยังเปลี่ยนเลย
คือ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเลยทุกคนทางพี่นะทางเฮือนเท่าเลยเมื่อนั้นโทรไปหาทางเฮือนก็คือแบบอยู่ทางนอกบ่ได้จนต้องมาอยู่ทางใน เอออากาศมันมาแต่พูดนั่นแหละ ก็เลยอากาศหนาวๆในทางพี่กันเลยไป ไม่ต้องรอ ไม่เป็นไร รถอะไรเนี่ย โอ้ ไม่อย่างน้อยนี่นะ โอ้ผมตื่นจะแซ่บทุกคน นี่น่าจะเป็นหน้ากากหมูนะคุณนะ โอ้กำลังทอดเลยกำลังอบเลย เอาเข้าไปก่อนเอาเข้าไปก่อน นี่ตอนนี้ก็คือเฮากามาอยู่ที่บ้านของพี่โตโร่นะจ๊ะ นี่ นี่มันอย่างไรโตโร่
อันนี้
หน้ากากหมูบ่
หน้ากากหมู
อ๋อ
อบสมุนไพร
อบสมุนไพรนี่เปิดบอกออกกองเนาะ
บอเป็นไง
<laughs> บอกเขาออกกอง
นี่อันนี้พ่อเสือในถ่ายพ่อเสือก็ได้เพื่อน
เออ อ๋อพ่อเสือเนาะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้แต่งกายบ่สุภาพครับ
<laughs> เป็นครูนุ้ยจ้าเป็นคุณครูเด้อ
ถอดชุดเครื่องแบบแล้ว
<laughs> เราสู้กับแมวแล้ววะ อ๋อนี่จะเป็น หนังหมูหน้ากากหมูทุกคนกำลังซอยเลยนะ โอ้ซอยกันได้ปะดิซอยมาซิมมาหน่อยนะ
เองโลด
เห็นเองรถ เราไปเสร็จแล้วเนาะ นี่นะ
ความมาความมา
อืมพอมา ซอยกี่จักตอนมั้งนู้นนี่
เลยเลย
อืม
มาสิซอยพ่อ
เนาะไอโตโลซอยด้วยนี่ นะ อืม
เนาะ
โอ้
เป็นกันนะพี่น้องเด้อแนวเซฟบ้านเรา
ฮะ สุดยอด
อืมใช่ไหม
การมักโดยผู้ไทดำ
อ๋อเพื่อดับมากเอง
แม่น
มา สุ่มซ้ำทางในอ่ะ อืม อาหารแรงทุกคนนี่แหละ เมนูนี้เลย แต่ก็จะมีต้มอยู่เนาะ จะมีต้มอยู่
มีต้มไส้ขอด
อ๋อต้มใส่ขอดนี่ อ่ะขออนุญาตเด้อ
เอาเลยชิมชิมเลย
ชิมจากตอนจากไหน <laughs> คนน่ะเจียวกะไอ้แขกมาเฮ็ดทุกคน อืมเจียวสม อืม อืม แล้ว
โอ้ย
ตกแล้วเว้ย
เอาเลยดิ
นี่เลย
เองมันโอ้แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บติ
โอ้ยแซ่บอยู่แล้ว
อืม
บ่อื้อบ่อ้าเนี่ยบ่
ยกโลก็พอ
บ่พอ
เอออันนี้ซิมซื้อนี่
กินบ่ซื้อทันได้กินเด้
ยังมันกินแท้เลยยังมันกินแท้เลย
จะได้กินไหม
อืม
ซิมกับซิมหมดแล้ววะ
โอ้ยแจ่วบ่ใส่ดอกมาเฮ็ดแซ่บเลย
เสียบอยู่เนาะอืม
อืมด้วยกัน
เอาจากตอนเด้อ เอาจากตอนไหนเด้อเนี่ยตาฮ้อนเลย มันฮ้อนเลย
อืม แซ่บจุ่ม
โอ้
เฮ็ดหยังก็แซ่บ
เนาะ
ต่อกันกับแบบนี้นะ
แม่น
จบนิ้วเลย ไป เดี๋ยวเบิ่งทางนี้
แซ่บจน นิ้วนิ้วเลือก
นิ้วเหลื่อมเลย ดูดนิ้วจะเหลื่อม
ยังบ่บอกยังบ่บอก
ทางนี้จะเป็น ต้มทุกคน
มีสปานฮ้อน
ต้มใส่
อ่อนมือนะ
อืม
ได้บอกมันเปิด
อืม
เออแบบว่าตัว
อุ้ยเลย โอ้ ปวดอกอก เอ๊ะป้า
ต้มเครื่องใน
เป็นเครื่องใน
แม่จำเจียวผมมัน
อืม
โอ้ยใส่เป็นกระปาดกินไปแล้วนี่
คุณอะ ต้มเครื่องในทุกคนเครื่องในงัว ทางบ้านก็จะเป็นเครื่องในควาย <laughs> ทางบ้านกันเลยเออ ตอนนี้ก็คือต้มทุกคนด้วยความที่ว่าเมื่อคืนนี้มันยากมันกินบ่ได้ มันก็เลยมาต้มอีกครั้งที่สอง อืม อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรากินน้ำกันเนาะกินหลายๆคนมาจึงเสียทุกคนแต่ว่าคือว่าเฮากะ
อ่อนเบิด
มีเมนูของเฮามานำได้ล่ะเออดังได้ตลก มีเมนูของเรามานำได้ล่ะนี่
อย่างว่า
คุณน่ะ นี่นี่ ข้าวเปียกทุกคน ข้าวเปียกเส้นจ้าซื้ออยู่ตลาดนั่นแหละไปเลาะเมื่อ มากินนี้ นี่ถ้วยกันพร้อมแล้วทุกคน มา กินเลยซะเนาะ
ยูทูบได้
<laughs> สองถุงทุกคน กะ ถุงหนึ่งยี่สิบบาทเนาะ
โอ้มันหมดนะมัน
อืมเขาซื้ออีกห้างหนึ่งทุกคนไม่ได้ซื้อ
ได้ฉันอร่อย
หลายอย่างโอ้ยไปลุกลามหรือปุ๊บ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 
ห้างเก่า กะถุงหนึ่งก็อิ่มแล้วทุกคนยี่สิบบาทเนาะแต่ว่าเขาซื้อสองถุงอะด้วยความที่ว่าเออคิดว่าตัวเองจะกินมาเมื่อไหร่ประมาณนี้แหละ ว้าว
โอ้นี่ล่ะ
อืม
โอ้เขา
อืม
เรื่องตัวตัวแขกเจ้าเนี่ยเตาห้าง
โอ้ยแซ่บเนาะ
ไม่ได้แล้วเรารีบเลยมา
มีประกาศเลย ไอ้รุ่นเลยอ่ะ
ได้ดิอุตส่าห์ ดี ไอ วาย แล้วเนี่ยนะ
แซ่บ กิน
ร่มอะไรก็พอเนาะ
กินข้างทางเลยคนเนาะรถกับวุ่นวันวุ่นวันขับไปขับมาอยู่คน
อุตส่าห์ว่าดี ไอ วาย แล้วตี
อ๋อ
ต้นหู
หูอันนี้หูเมื่อ
หู
เออ
กี้เมื่อกี้
หน้านี่นะ
หู
คอ
อ๋อเมื่อกี้คอนี่หูเลยหูแท้ๆเลย
อืมหูอืม
ป้าค่ะแกฮะกินมันต้องหัน
เอาซิมไปเบิ่งนะ
มันมันจะมีเอ็นเด้
อืมมันจะกึดกึดเนาะ
แมน
กึดกึด
มันจะกึดกึด
เดี๋ยวเดี๋ยว เขามักเองไงเดี๋ยว
เอาบ่
สาม
ผู้ไทยดำ
สปอร์คือมันเซฟแท้
ชั่วโมง อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยจิ้มน้ำจิ้ม
อืมแล้ว
มีแต่บ่เขาคือมันมันกรอบมันปาก
อืม
กึดกึดอ่ะยันมันดอน
กึดกึดอันนี้นะ
ลองเบิ้ง
เป็นเป็นอันกระดูกหมูอ่อน
อืม
<coughs> อันนี้ต้มเนาะ
อืมอืม
ต้มอ่ะนะ
ลองเบิ้ง เอา
อืม
เออ
ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว
ดอนอีกแล้ว
อืม
เจอเยอะทางอยากกิน
เอากันไก่อะนะมาตัด
อึบอึบ
อันนี้ก็ไส้คอด
ง่ายกว่า
อืมใส่ขอด อืม
เกียงมันหน่อย มีดบ่เขาอ่ะ
กันไก่อะง่ายกว่าแต่กับโอ้
มันหูหมูมัน
อืม
เออมันกรอบ อืม
อืมครับมั้ง
เออ
กึดกึดละ
เออคือ
มันหอมนะคุณ หอมสมุนไพร
ต้องมี ต้องต้องมีคนประคองนะหูมัน
มีมันใช่ไหม
อืม อร่อยมากเลย อืมแซ่บหลายทุกคน มามากินน้ำกันเด้อ มากินน้ำกันทุกคนอันนี้ก็คือข้าวแรงเลย ข้าวแรง
ต้องมากไปก็จะ
เดี๋ยวเรากินอันนี้ต่อเนาะแล้วก็มากินอันนั้นต่อ
เกือบแล้ว ขนาดร้อนบ่ฮะ
บ่แซ่บมันบ่ขอเนื้อ
มันบ่
อืมแล้ว
โอ้มากเลย ดีงามครับ
มาทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนเดี๋ยวพบกันในมื้อใหม่เนาะอืม
ที่ที่ใด
เขียว
วันนี้กลับมาบ้านนี่จ้า
เหลืองว่ะ เหลืองเหลือง
นี่เนี่ย ที่ตรงนี้หลายคนนะกับคุณจะบอกว่าแบบ